หนึ่งในเมนูยอดฮิตที่สามารถเป็นได้ทั้งอาหารเช้า อาหารกลางวัน และอาหารว่าง คงจะหนีไม่พ้นกับเมนูข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่มีการหมักหมูจนเข้าเนื้อ ปิ้งจนกลิ่นหอม แถมราคาประหยัด แต่กว่าจะมาเป็นหมูปิ้งที่อร่อย สะอาด ได้มาตรฐาน และความปลอดภัย ผู้ประกอบการบางรายจำเป็นจะต้องใช้ห้องเย็นแช่ฟรีซหมูปิ้ง เป็นวิธีการถนอมอาหารอีกชนิดหนึ่ง ที่จะทำให้คุณภาพของหมูยังคงเดิม ไม่เสียคุณภาพ ทั้งตัวหมูและเนื้อหมูที่หมัก วันนี้เราเลยจะพามาดูห้องเย็นของ Topcooling ที่ติดตั้งให้บริษัท พี เอ็ม พี Meat Processing จำกัด โดยห้องเย็นที่ทาง Topcooling สร้างจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ห้องที่มีขนาดเท่ากัน นั่นคือห้อง freeze room ที่มีอุณหภูมิลบยี่สิบห้า องศา ที่มีขนาดห้อง สี่จุดสี่ เมตร คูณ สามจุดสอง เมตร ใช้ผนังโฟม Isowall PS แปด นิ้ว ประตูสไลด์แผ่นโฟม พี ยู สี่ นิ้ว ขนาด หนึ่ง เมตร คูณ หนึ่งจุดแปด เมตร ม่านกันความเย็น ขนาด หนึ่ง เมตร คูณ หนึ่งจุดแปด เมตร หนา สอง มิลลิเมตร และใช้คอยล์เย็นยี่ห้อ Kuba Unit Cooler เอส พี บี อี ศูนย์ห้าสอง ดี จำนวนพัดลม สอง ตัว คอยล์ร้อนและคอมเพรสเซอร์ เครื่อง สิบสี่ แรงม้า และติดตั้งตู้ control ทำงานครบวงจร พร้อมระบบงานเดินไฟที่เป็นระเบียบ และวันนี้ทาง Topcooling ได้มีโอกาสสอบถามผู้ใช้งานจริงว่าเป็นยังไง ไปฟังความคิดเห็นจากลูกค้ากันค่ะ
สวัสดีค่ะยลดาแรงเขตการนะคะ เจ้าของกิจการก๋งป๊อกหมูปิ้งโบราณค่ะ ของทางเราจะมีทั้งขายปลีกแล้วก็ส่งค่ะทั่วประเทศเลย มีจุดกระจายสินค้าทั่วประเทศ ตัวแทนจำหน่ายของทางเราเองนะคะ ส่วนพื้นที่ไหนที่ไม่มีจุดกระจายสินค้าหรือไม่ใกล้เคียง ทางเราก็จะมีบริการส่งลังโฟมให้ถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยค่ะ มีทั้งสองแบบเลย ของเราแน่นอนว่าเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐานนะคะ ผลิตในโรงงานที่มีมาตรฐาน อย.ซึ่งปัจจุบันกำลังยื่นขอ จี เอช พี แล้วก็ ฮาซับ ค่ะ วัตถุดิบทุกอย่างนะคะ เราคัดสรรมาอย่างดี หมู ไก่ ตับ ปีก ก็คือจะใช้ของเบทาโก ซี พี สหฟาร์ม ของเราจะยืนหนึ่งเรื่องคุณภาพแล้วก็ราคา เพราะว่าเป็นโรงงานผลิตเองขายส่ง แล้วก็เป็นโรงงานที่มีมาตรฐานค่ะ เหตุผลคือตอบไว อันนี้คือชอบมากเลยประทับใจ เราทักไปประมาณสี่เจ้า คือแต่ละเจ้าคือบางเจ้าไม่ตอบเลย แต่ว่าส่วน Topcooling อ่ะคือตอบทันที ให้ข้อมูลนู่นนี่นั่นทุกอย่าง โอเคเราเลยตัดสินใจภายในแค่หนึ่งวันเลยว่าเราทำกับ Topcooling แน่นอนค่ะ เจอ Topcooling จากช่องทาง ad ค่ะ จริงๆดู Topcooling ไว้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ ก็เลยลองติดต่อเข้าไปดูค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรากำลังจะสร้างห้องเย็นพอดี ตัวอุณหภูมิสำคัญกับคุณภาพของสินค้าทางก๋งป๊อกมากค่ะ คือตัวอุณหภูมิเนี่ยเป็นเป็นส่วนที่ทำให้คุณภาพสินค้ามันคงที่ เรายื่นโจทย์ให้กับ Topcooling ว่าโอเคเราเอาของเข้าวันละประมาณ สาม ตันถึง ห้า ตัน ให้ของอะค่ะแข็งภายใน สามสิบสอง ชั่วโมง ซึ่งความจริงแล้วอะค่ะคือไม่ถึง สามสิบสอง ชั่วโมงเลย จริงๆแล้วแค่ประมาณ แปด ชั่วโมง คือแข็งแบบแข็งในระดับเยือกแข็งเลยใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้คือทางเราประทับใจมากค่ะ แน่นอนค่ะเรื่องคุณภาพของสินค้าคืออย่างที่แจ้งไปว่าประทับใจมาก เข้าไปแค่ไม่กี่ชั่วโมง คือทำให้สินค้าแข็งได้ที่มันเกินคาดอะค่ะ ซึ่งทางเราอะมีความมั่นใจในการส่งสินค้าไปให้ลูกค้าว่าโอเคมันจะไม่เสียระหว่างทางแน่นอนค่ะ สำหรับท่านไหนที่สนใจสินค้าของทางเรานะคะ ของเราเป็นโรงงานผลิตครบวงจรเลย จะมีทั้งหมูปิ้ง ไก่ปิ้ง เสียบไม้ เนื้อโคขุน ตับปีก มีทุกอย่างนะคะ สถานที่ตั้งโรงงานของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองค่ะ ถ้าท่านไหนสนใจอยากสั่งซื้อหรือสอบถามจุดกระจายสินค้าใกล้บ้าน สามารถติดต่อเข้ามาช่องทางด้านล่างได้เลยนะคะ หรือห้องเย็นหรือว่าห้อง ร้านแช่แข็งร้านไหนที่สนใจสินค้าของเราไปลง ทางเรารับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ แล้วก็รับผลิต โอ อี เอ็ม ตามความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ
คุณภาพของสินค้าแต่ละชนิดเป็นสิ่งที่สำคัญ และนี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจสินค้าแปรรูปที่เลือกใช้บริการห้องเย็นของเรา เพื่อรักษาคุณภาพสินค้าไว้ให้คงที่ ได้มาตรฐานอยู่เสมอ และทำให้เห็นว่าการขายสินค้าในราคาไม้ละหลักสิบก็สามารถมีห้องเย็น และเพิ่มโอกาสในการได้รับผลประกอบการที่ดีมากยิ่งขึ้นได้ และหากผู้ประกอบการท่านใดสนใจ ก็สามารถเข้ามาติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เพจหจก. Topcooling รับสร้างห้องเย็น หรือ ไลน์ แอท Topcooling ดอท แอล ที ดี และหากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับห้องเย็นของเราได้ก่อนใครนะคะ